และนี่ก็คือวันสุดท้ายของทริปนี้ วันเก็บตกที่เราจะพาทุกคนมาเยือนดินแดนแห่ง K-POP ที่อยู่ใกล้ๆ COEX นั่นก็คือ Ktown4u นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็คือ Coex Mall Starfield เพินมาดังโทซอกวันนะคะ ห้องสมุด อย่างไร และนี่ก็คือวันสุดท้ายของทริปโซลนะคะในช่วงหน้าหนาวนั่นเองเราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมชิลล่าสเตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังฝากกระเป๋าไว้อยู่เพราะกะว่าไปเดินเล่นนิดหน่อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลากกระเป๋าไปที่สนามบินกัน ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการเดินทางกลับของเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ เราจะนั่ง AREX ไปที่สนามบินค่ะ เพราะว่าสะดวกที่สุดแล้วเร็วที่สุดแล้วด้วยแถมที่พักที่เราเลือกในวันสุดท้ายเนี่ยมันเป็นที่พักที่เดินทางไปยังสนามบินได้สะดวกด้วยเหมือนกัน แต่นะคะสุดท้ายแล้วเก็บตกเดี๋ยวลองไปเดินเล่นใน COEX อีกสักทีนึงดีกว่า เพราะว่าวันก่อนไปเนี่ยไม่ได้เดินเยอะขนาดนั้นไปแบบรีบๆนะไปการที่เราศึกษาเส้นทางให้ดีๆ แล้วรู้ว่าที่พักของเราเนี่ยมันมีบันไดเลื่อนหรือเปล่า มันมีลิฟต์ไหมอย่างเงี้ยมันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเรามาก แล้วก็ประหยัดพลังงานการใช้ขาในการเดิน หรือใช้แรงในการขนกระเป๋าของเราด้วยนะคะแต่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมผมต้องระวังโดนหลอกนะคือมันมีบันไดเลื่อนอยู่ข้างบนก็จริง แต่พอเดินลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยมันเป็นบันไดอีกอ่ะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาแบบปลอดภัยที่สุดเลยนะคือคุณต้องดูที่พักที่มันมี ลิฟต์ ดีที่สุดคือมีลิฟต์โอเคนะแต่ที่เนี่ยที่เราพักเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่บันไดเลื่อน มันมีลิฟต์ด้วยนะ สังเกตนะคำว่า elevator แบบนี้นะ มันอาจจะแอบซ่อนอยู่ในนั้นนี่ขึ้นลิฟต์ได้นะฮะ
จากสถานีซัมซองนะคะ เราก็สามารถเดินผ่านทางเชื่อมใต้ดินเนี่ยเพื่อเข้าไปสู่ตัวห้าง COEX ได้เลย ซึ่งจริงๆที่นี่นะคะมีจุดสังเกตที่เห็นได้ง่ายมากเลย คือคุณจะเห็นป้าย COEX เต็มไปหมด และที่พื้นนะคะเขาก็จะมีนี่นะคะ สีฟ้าๆเป็นเหมือนลู่วิ่งค่ะ ที่เป็นตัวนำสายตาให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาสู่ทางเข้าห้างได้นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่า Ktown4u COEX ชั้น 2 ถึงชั้น 4 เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันเป็น SM เนาะก็เคยตะลุยดูมาแล้วนะคะลองไปดูกันสักหน่อยป่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นทำเลที่ตั้งของ SM นะคะ แต่ตอนนี้นะคะได้กลายเป็น Ktown4u ไปแล้ว ก็ยังเป็นเรื่องของความบันเทิงและศิลปินเกาหลีอยู่ค่ะทุกคน เดินเข้ามาคุณก็จะเห็น โอ้โห หนุ่มๆ สาวๆ ชาว K-pop Idol ของเรากันหมดเลยนะคะ และถ้าคุณขึ้นมาที่ชั้น 2 เนี่ยในโซนนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปถึงแหล่งช้อปปิ้งนะคะ มาดูนี่ก่อนเลย โอ้โห photocard เต็มไปหมดเลยอะใครบ้างมาดูกันมา เราไอดอลที่เราเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือไอดอลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นแหละ และตรงนี้ก็คือ photocard นะคะที่อาจจะได้มาจากอัลบั้มต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งโอ้โห ถ้าใครที่เก็บนะคะเป็นคอลเลกชันเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าโอ้ยมาดูซิในนี้มีภาพที่เรามีอยู่บ้างหรือเปล่านะ แต่มันเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน ซึ่งกำแพง photocard ของไอดอลเหล่านี้นะคะ ถูกตั้งอยู่หน้าร้านขายซีดีและของที่ระลึกของไอดอลนั่นเองค่ะอ่ะทุกคนเราลองมาดูภายในร้านกันหน่อยดีกว่านะคะภายในร้านเนี่ยมีของขายมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณสามารถดูได้เลยเนี่ย ทั้งอัลบั้มทั้งวงนะ โอ้โห ครบหมดนะคะ เรียกว่าอัลบั้มใหม่ๆที่มีมานะคะ มีวางขายที่นี่เลย และบงดูสิเห็นไหมอึ้งวอนบงนะคะ lightstick มีแบบแทบจะทุกวงเลยอะสามารถมาหาซื้อที่นี่ได้นะคะ ที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยนอกจากอัลบั้มแล้วนะคะ นอกจากวงแล้วพวกโปสการ์ดโปสเตอร์ต่างๆ ก็มีให้เลือกสรรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว้าวพี่จิซู
และตอนนี้นะคะก็เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะที่ Ktown4u แห่งนี้นะคะเขามี Academy ด้วยค่ะทุกคนที่ทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์การเป็นศิลปิน K-POP ไม่ว่าจะเป็นคลาสเต้น คลาสร้องนะคะ มีให้ครบจบที่นี่เลยอ่ะลองขึ้นมาดูกันสิ ขึ้นมาก็จะเห็นผลงานของน้องๆนะคะ ที่เป็นนักเรียนของที่นี่นั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นแนวแบบ สตูถ่ายทำสอนเต้นสอนร้อง เหมือนที่แต่ก่อน SM เคยมีแหละ Ktown4u Coex Academy เฮ้เด็กน้อย อยู่ที่นี่นะฮะ Vocal Dance Recording มีหมด ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้น 4 แล้วนะฮะ ก็จะเป็นคาเฟ่ แล้วก็ Space ต่างๆ ไป Mix ว้าว บังเยดำ ว้าว LE SSERAFIM
และสำหรับใครที่เคยมาเยี่ยมเยือนที่นี่นะคะ ตอนที่เป็น SM เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าชั้นบนนี้คือพื้นที่ของคาเฟ่ค่ะ แถมเป็นคาเฟ่ที่เลื่องชื่อมากๆเลย เพราะว่าวันดีคืนดีคุณก็อาจจะเจอศิลปินของ SM มานั่งที่นี่ด้วยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น K-pop Cafe แล้วนะคะ นอกจากคาเฟ่แล้วก็ยังมีอัลบั้มจำหน่ายอยู่บนนี้ด้วยเหมือนกันนะ อ่ะพาทุกคนมาดูคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปเยี่ยมห้าง Coex กันแล้วล่ะค่ะ หิวแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ก็คือ Coex Mall Starfield พยอนมาดังโทซอกวันนะคะ ห้องสมุด อย่างไร <laughs> คือตอนกลางวันที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็คนน้อยลงหน่อยอะนะ แต่ว่า น้อยลงหน่อย ใช้คำว่าหน่อย เพราะก็ยังเยอะอยู่ดี
อย่างที่เราเคยเล่าเกี่ยวกับห้องสมุดสุดชิค Starfield Coex แห่งนี้ไปแล้วนะคะว่าเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากๆ เป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่ใครนะคะผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปแหละ แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ถ่ายรูปแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าหนังสือในนี้เนี่ยสามารถยืมอ่านได้จริง แล้ววันดีคืนดีพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการจัดอีเวนต์พิเศษต่างๆ ให้คนได้ enjoy ด้วยนะ แต่ด้วยความที่มันอยู่กลางห้างนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะคาดหวังความสงบในการอ่านหนังสือไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่าใครผ่านไปผ่านมาแวะมาถ่ายรูปก็อาจจะมีเสียงดังกันบ้างนะคะอ่ะถึงเวลาที่ต้องไปหาของกินจริงๆแล้วแหละค่ะทุกคนหิวมากๆแล้ว อ่ะลองไปกินตามดูนะทุกคน และในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาขอแนะนำวิธีการกินให้อร่อยนะคะทุกคน 3 สิ่งที่เราสั่งมาเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิมบับนะ หรือว่ามันดูนะ วิธีการกินที่ถูกต้องคือคุณต้องเอามันจิ้มลงไปในซอสต๊อกค่ะ โอ้โห ก็ด้วยความที่เรา love ซอสต๊อกอะเนาะ เอาคิมบับนะคะ จุ่มลงไป ทาให้ทั่วนะคะ แล้วกินค่ะ ง่ำค่ะ โอ้โห มันอร่อยสุดๆไปเลยอะคือมันดีอ่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละร้านด้วยนะว่าร้านไหนทำน้ำซอสอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ถ้าคุณเจอร้านที่อร่อยแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเอาอะไรมาจิ้มอ่ะ มันก็อร่อยไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้ยตายอ่ะ มันดูบ้าง มันดูนะคะ มันดูก็จิ้มได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จิ้มได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าใจเราอยากจะจิ้มนะคะ มันอร่อยนะ ไปลองตามดูนะคะทุกคน
นี่ก็คือบรรยากาศใน Coex นะคะ ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่มากๆ สารภาพว่ายังเดินไม่ทั่ว เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ คือมันมีหลายโซนมากๆ แต่โซนนี้ที่กำลังเดินอยู่ก็คือเป็นแบบ cuisine เป็นร้านอาหาร แต่ก็แอบมีสปามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเขาก็ตกแต่งน่ารักใช่ ตอนนี้เหมือนสปาเขากำลัง X กับคุโรมิ ก็มีความเกาหลีญี่ปุ่น
ทุกคนคะ ชีวิตเราบางทีมันก็ต้องมีเรื่องท้าทายกันบ้าง ตอนต้นคลิปเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราจะเดินทางกลับไปด้วย AREX ก็คือรถไฟเนาะ แต่ ในเมื่อเรามาเห็นสิ่งใหม่ เอ้า มันมีรถบัสด้วยนะทุกคน และเป็นรถบัสที่มาจาก โอ้โห สถานีมันอยู่ใกล้ที่พักเราขนาดนี้ ก็ต้องลองกันหน่อยไหมอะคะ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถกดนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย จ่ายเงินผ่านบัตรได้ง่ายๆ มันมีรอบเวลาให้เราเลือกอะนะ เราก็สามารถเลือกได้จากสถานีนี้ แล้วก็ปริ้นตั๋วออกมาค่ะทุกคน ค่าโดยสารไม่แรงเลยเห็นไหม 36,000 วอนสำหรับ 2 คนนะคะ ก็คือตกคนละ 18,000 วอนนั่นเอง เนี่ย ตอนนี้ปริ้นตั๋วออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เอาเว้ย ลองวิธีใหม่กันดูบ้างนะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตั๋วแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนั่งรอนะ สะดวกสบายสุดๆ สรุปก็คือเราเปลี่ยนวิธีในการเดินทางกลับนะคะ ลองกลับด้วย บัสดูบ้างว่าจะเป็นยังไง
ทุกคนคะแย่ละมันเกิดเหตุลุ้นระทึกขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเรานะคะ ก็หวังว่าเฮ้ยอยากจะกลับเร็วๆนะอยากจะไปถึงสนามบินก่อนก็เลยเลือกจิ้มช่วงเวลามา แต่ไม่ได้คิดค่ะว่าหูกว่าจะเดินกลับไปที่พักกว่าจะลากกระเป๋ากลับมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาประมาณนึงนะ ตอนนี้ทำให้เราเหลือเวลาน้อยมากๆแล้วค่ะ เราต้องรีบวิ่งกลับไปเอากระเป๋าที่ฝากไว้ค่ะ ซึ่งมันทุลักทุเลมากค่ะ เพราะว่าอ่ะโลกตกใจขึ้นลิฟต์ผิดฝั่งวุ่นวายไปหมดเลยเกือบจะตกรถบัสค่ะทุกคน เพราะว่าเขาออกเดินทางตรงเวลามากๆเลยอะ
ก็คือ เกือบขึ้นรถบัสไม่ทันวิ่งมาหัวใจจะวายตาย
บอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้ถ้าคุณพี่เจ้าหน้าที่ไม่มาช่วยเราให้เขาหยุดรถรอนะคะ เราเกือบจะต้องซื้อตั๋วใหม่แล้วนะคะทุกคนเตือนทุกคนเลยนะคะ ดูเวลาให้ดีๆเผื่อเวลาให้มากๆค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีปลายทางนั่นก็คือ Airport ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้ง Terminal 2 และ Terminal 1 นะคะ ดูให้ดีๆว่าเราต้องลงที่ไหนนะ อย่าลงผิดนะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะว่าบนรถเนี่ยเขาก็จะมีจอที่คอยบอกว่านี่คือสถานีไหนแล้วนะคะ แล้วก็มีประกาศบอกเราด้วยนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูบรรยากาศข้างทางกันหน่อยนะคะ เรียกว่าเป็น vibe แบบใหม่ที่เราไม่เคยกลับไปสนามบินด้วยวิธีนี้มาก่อนเลยค่ะ มันก็ทำให้เราได้มองบ้านเมืองในระหว่างทางอยู่เหมือนกัน
และนี่ก็คือไอเทมช่วยชีวิตหลังจากที่ วิ่งลากกระเป๋ามาเกือบตาย
เขาว่ากันว่าการมาเกาหลีในฤดูหนาวนี่นะคะ มันสร้างความรู้สึกเหงาๆเศร้าๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะ เพราะว่าอากาศหนาวหิมะตกแล้วต้นไม้เนี่ยมันก็แห้งนะคะ เนี่ยเป็นกิ่งแบบนี้เหมือนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ และยิ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วด้วยเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกของนักท่องเที่ยวน่าจะหลายๆคนเลยนะที่เวลาจะต้องกลับไปเจอความเป็นจริง กลับไปทำงานเนาะ มันก็จะฟีลแบบว่าอยากอยู่ต่อไปอีกยาวๆนิดนึงอ่ะ อยากจะแบบขยายเวลาเที่ยวอีกสักหน่อยนะ ถึงแม้ว่าตอนเที่ยวเราก็จะเที่ยวแบบเต็มที่แล้วก็ตามนะคะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะ แต่ว่าต้องส่งคนลงที่ Terminal 1ก่อนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็น Terminal ที่ 2 นะคะ คือระยะทางระหว่าง Terminal ที่ 1 กับ 2 เนี่ย เอาจริงๆมันก็ไกลจากกันมากประมาณนึงอยู่นะ ถ้าเราลงผิดก็คือเดินไม่ไหวนะคะ ต้องดูดีๆก่อนที่เราจะลงเนาะ เพราะฉะนั้นเช็คนะคะในตั๋วของเรานะคะ ในระบบนะคะ สายการบินที่เราเลือกเนี่ยว่าเขาอยู่ที่ Terminal ไหนจะได้ไม่ผิดพลาดไม่ต้องลากกระเป๋านั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของบัสนะคะที่เรานั่งมาจาก Coex City Airport คันใหญ่อยู่นะ หลายที่นั่งอยู่ ตอนที่เราซื้อตั๋วก็มีที่นั่งว่างประมาณ 29 ที่นั่งอย่างเงี้ยเลย ตอนที่ขึ้นมาก็ยังมีที่นั่งว่างเหลืออยู่นะ แต่ก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ สถานที่ขึ้นก็มาจาก สถานีซัมซองเนาะ เข้ามาจากทาง Coex City Airport Terminal ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ Intercon ด้วยนะ คือง่ายๆว่าอยู่ในห้าง Coex แหละ เดินเชื่อมมาใกล้กับฮันแดด้วยเหมือนกันนะคะ คือสะดวกสบายมากๆเลยล่ะ ถ้าเกิดจะเดินทางจากในเมือง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือขึ้นมาตั้งแต่ตอน 3:10 น.มาถึงที่นี่เวลา 5 โมงตรงเป๊ะ ก็คือใช้เวลาเกือบๆ 2 ชั่วโมง เอาจริงมันก็นานกว่านั่งรถไฟ RX แหละ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเราก็ต้องนั่งรถไฟใต้ดินเพื่อไปที่สถานีโซลสเตชันเพื่อไปขึ้น RX อีก มันก็น่าจะสิริรวมใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆเกือบ 2 ชั่วโมงเหมือนกันแหละ เพราะนั้นอันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกเลยว่าเราเลือกพักที่ไหนนะคะ แต่สำหรับเราเรามองว่ามันก็สะดวกมากๆ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมาย ยกเว้นตอนที่วิ่งเพราะว่า <laughs> ไม่ทัน <laughs> เลือกเวลาเร็วไปหน่อยเนาะ แล้วก็นอนหลับมาบนรถได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลย อาจจะเจอรถติดนิดหน่อยแล้วแต่ช่วงเวลา ก็ตอนนี้นะคะก็มาถึง Incheon Airport Terminal 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาไปเช็คอินโหลดกระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ใครที่ชอบมาช้อปปิ้งนะคะที่เกาหลีเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็จะมีทั้งร้านที่สามารถทำ tax refund ได้ที่ร้านเลย เมื่อเราซื้อของมูลค่าเกิน 30,000 วอนเนาะ แต่บางร้านเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำ tax refund ที่สนามบินอยู่ดี อันเนี้ยแนะนำว่าควรจะเก็บใบเสร็จแยกกันให้ชัดเจนจะได้ไม่เสียเวลาในการมาหาตอนที่เราถึงที่สนามบินแล้วนะคะ นี่นะคะ มองหาตู้แบบนี้มันจะเป็นตู้ชั่งน้ำหนักกระเป๋าเพื่อเช็คว่าน้ำหนักเราเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วจะได้จัดการได้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาเอากระเป๋ามาโหลดแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกก็คือกังวลเรื่องน้ำหนักมากๆเลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีต้องแบ่งน้ำหนักกระเป๋ากันหน่อยมีอยู่2ใบนะคะก็แบ่งๆกันไปเพื่อไม่ให้ใบใดใบหนึ่งมันเกินนะคะ จริงๆเวลาเขาดูน้ำหนักเขาก็ดูของทั้ง2ใบรวมกันนั่นแหละค่ะว่ามันต้องไม่เกินที่เราซื้อมาในตอนแรกอ่ะตอนนี้ก็จัดการเองอะไรเองนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาก็มีคนที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดกรณีมีปัญหาอะไรนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสะดวกสบายแล้วเลยทุกวันนี้นะคะระบบต่างๆมันทำให้เราสามารถเช็คอินได้เร็วขึ้นนะคะ โหลดกระเป๋าได้เร็วขึ้น ทำได้ด้วยตัวเองมีวิธีการบอกอย่างชัดเจนเนาะ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อแถวรอให้คนทำให้ ให้พนักงานทำให้เหมือนในสมัยก่อนนะคะ ยอดเยี่ยมสุดๆ
นี่นะคะเป็นตู้แบบ Smart Bag Drop นะ จริงๆที่ไทยก็มีแล้วเหมือนกันนะฮะ จำผิดอะขากลับได้น้ำหนัก 25 กิโลเมื่อกี้ใจหายวาบเลยตอนที่ชั่งอะเพราะว่าขามามันได้ 23 ไงไอเราก็คิดว่าแบบโอ้แย่แล้วนี่ตอนนี้ต้องมีกระเป๋า duffel bag มา ข้างหลังนี่ก็ เอาเรื่องนะคะ backpack ที่สุดท้ายนะคะที่เราต้องไม่ลืมมาเลยก็คือ มาทำ tax refund จุดสังเกตก็คือเวลาที่เราแบบซื้อของมาแล้วเขาก็จะชอบมีบอกแหละว่าแผนที่ตรงไหนที่มี tax refund อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมาที่สนามบินอ่ะเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ดี เราก็มาทำเองได้เลยในตู้เป็นตู้ kiosk แบบนี้นะคะ สะดวกสบายสำหรับวิธีการทำ tax refund นะคะคือจริงๆเรามาทำที่ตู้ได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นนะต้องเตรียมของเหล่านี้ให้พร้อมก่อนก็คือบัตรนะ ใบเสร็จแล้วก็ หนังสือเดินทางค่ะ
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Tax Refund ที่เกาหลีนะคะ เขาแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยคือเราคืนเงินได้ทันทีที่ร้านเลยนะคะ ลองถามร้านดูว่าร้านนี้ทำ Tax Refund ได้ที่นี่เลยไหมนะคะ ถ้าทำได้นะคะก็ไม่ต้องเก็บใบเสร็จนะคะมาทำที่สนามบิน กับแบบที่ 2 คือต้องมาคืนเงินที่สนามบินเท่านั้นค่ะ ซึ่งร้านเขาก็จะให้ใบเสร็จหรือว่าฟอร์มสำหรับการทำ Tax Refund มาให้นะคะ เราก็เก็บรวบรวมไว้เยอะๆเลย แล้วก็เอามาทำที่สนามบินเหมือนอย่างที่เรากำลังทำอยู่ที่ตู้ตอนนี้นี่แหละค่ะ เขาก็จะมีstep บอกเราอย่างชัดเจนนะคะว่าอ่ะอันดับแรกนะคะ สแกนนะใบเสร็จของเรานะ สแกนบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ สแกนไปใบไหนได้ใบไหนไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเด้งบอกในระบบเลยนะคะอันนี้ได้นะกด yes นะคะได้หรือไม่ได้มันก็จะขึ้นโชว์ให้ อันนี้ไม่ได้นะคะ invalid คือด้วยความที่เราก็เป็นคนช่วยนิดหน่อยนะคะไม่ได้แยกมาค่ะ คือกะว่าเอารวมๆกันมาก่อนทีนี้มันก็มาเสียเวลาตรงตู้นี่แหละนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน เพราะนั้นแยกมาให้ดีๆนะคะ ใบไหนใช้ได้ใบไหนใช้ไม่ได้เนาะจะได้ไม่มาเสียเวลาที่นี่นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ในขั้นตอนนี้คือสแกนให้เสร็จเช็คให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการกดยืนยันค่ะ ถ้า confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องผ่านตม.เข้าไปก่อนที่ gate 249 นะคะ เดินเข้าไปที่ gate 249 ถึงจะเจอกับที่ที่เราสามารถไปเอาเงินคืนได้ด้านใน เพราะนั้นทำตรงนี้คุณยังไม่ได้เงินคืนนะทุกคน นั่นแปลว่าเวลาคุณจะเดินทางกลับนะคะ เผื่อเวลาไว้มากๆ บางทีไม่ได้เสียเวลาแค่มาทำ tax refund นะ คุณอาจจะต้องต่อแถวรอคนอื่นทำ tax refund อยู่ก่อนหน้าคุณนะคะ เพราะนั้นใช้เวลาประมาณนึงเหมือนกัน เพราะนั้นเผื่อเวลามาให้ดีๆนะคะทุกคน เอาละค่ะ เรายื่นเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวผ่านตม.เข้าไปก่อนแล้วเราเข้าไปที่ตู้เพื่อรับเงินคืนกันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของตู้ที่เราจะมาเอาเงินคืนนะคะทุกคน ตู้นี้นะคะมีภาษาไทยให้เลือกด้วยนะ เนี่ยเราอ่านภาษาไทยได้เลยนะคะ สะดวกสบายสุดๆ เราทำเรื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เราได้ใบมาละ ตอนนี้นะคะ เราเอาใบนั้นมาที่เครื่องนี้เพื่อมารับเงินคืนนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกรับมาเป็นเงินสดแบบนี้ได้ จริงๆแนะนำว่ารับมาเป็นเงินสดก็ง่ายดีนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเดินทางมาอีกก็จะได้เอามาใช้อีกได้
เอ้ยเนี่ยจุนชิกเห็นป่ะ จุนชิกอยู่บนนั้น น้องจุนชิกเนี่ย ที่มันเป็นคริสต์มาสอ่ะ อ้าวซาวาซูโรเซ่ คือแบบ มันน่ารักมาก ก็คือแบบ 22 รสชาติ 88 แปลว่ารสชาติละ 4 ชิ้นหรือเปล่าฉลากด้านหลังคือแบบ นี่มาก
เอาละค่ะทุกคนมาดูตารางนิดนึง เฮ้ย มันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับ flight บินของเรานะคะ
ก็คือตอนนี้สถานการณ์ของเราก็คือ flight delay นะคะ ก็เลยต้อง มองหาเลาส์นะ ซึ่งเลาส์ที่อยู่ใกล้ๆกับ gate ของเรานะ 253 ก็คือเลาส์ที่ชื่อว่ามาติน่านะคะ เดี๋ยวจะ ลองขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง ไป
ว่าแล้วก็ไม่เสียเวลาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนเลาส์กันดีกว่า อ่ะ ก่อนไปขอหยิบ map ไว้สักนิดนึงนะว่ามันใหญ่โตขนาดไหนมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปหาของกินก่อนและเนื่องจาก flight มัน delay เนาะ ซึ่งเลาส์แห่งนี้ที่เราจะเดินทางมานะคะ เราก็ได้เช็คมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าที่ Matina Lounge เนี่ย เรามีบัตรนะคะที่มี benefit ในการนั่งเลาส์ได้ค่ะทุกคน ซึ่งรายการบัตรก็จะเป็นไปตามนี้เลย แต่ถ้าไม่มีบัตรก็จะมีค่าบริการอยู่นะคะ เขียนอยู่ที่หน้าร้านเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะมานั่งเลาส์นะคะ ก็สามารถติดตามมาที่นี่ได้นั่นเองค่ะ เลาส์ที่นี่นะคะสะดวกสบายกว้างขวางมีทั้งกาแฟเครื่องดื่ม มีโอ้โห มีสลัดบาร์นะคะ มีของที่เป็นทั้งเกาหลีนะ เป็นของแบบต่างประเทศก็มีผลไม้ก็มีนะออหมุกก็มีนะคะ เค้กซีเรียลเบเกอรี่ใดๆ ขนมปังนะคะ และมี station สำหรับทำบิบิมบับด้วยค่ะทุกคนทำข้าวยำเกาหลีด้วยตัวเองนะคะ มีของทอดค่ะ คิมบารีนะคะ มันดูนะคะ โอ้โห คือบรรยายไม่หมดอะแค่เห็นก็รู้สึกว่าอยากจะกินทุกอย่างแล้ว แต่ไม่ได้ เวลานี้มันก็ดึกแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือผลประกอบการของเราค่ะ ตักมาเยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะคะ เอ๊ะ ไอสิ่งนี้คืออะไรนะคะทุกคน มีใครรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรอะสิ่งเนี้ย มันจะใช่สิ่งที่เราคิด มันแปลกปลอม มันติดมากับผักหรือมันยังไงนะ ไม่น่าใช่นะคะ มันน่าจะต้องเป็นผลหรือมันเป็นอะไรสักอย่างใครรู้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของข้าวยำบิบิมบับของเรานั่นเองค่ะ คลุกเองอะไรเองใส่ซอสเองหมดเลยนะคะ หน้าตาน่ากินสุดๆเลยอ่ะยังไม่แล้วใจนะคะ ตกลงมันคืออะไรกันแน่นะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะข้องใจจริงๆค่ะ อาจจะอยากแบบ Google Search รูปภาพดูแล้วล่ะว่ามันคืออะไรอะเนาะตรงนี้อ่ะกลับมาดูรายอาหารเพิ่มเติมนะคะ เขาเอามาเติมแล้วตอนนี้มีทั้งข้าวผัด มีสปาเกตตี้นะคะ มีไก่ทอดนะคะ มีอันนี้น่าจะเป็นผัดซอสสักอย่างหนึ่ง คือเรียกว่าเข้ามาที่นี่คุ้มค่ามากๆ มาใช้เวลานั่งรอนะคะ แล้วก็กินไปอะไรไป enjoy สุดๆเลย และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง boarding แล้วนะคะทุกคน มันคือช่วงเวลาที่น่าใจหายที่สุดจริงๆ เพราะว่าเราจะต้องกลับประเทศไทยจริงๆแล้วอะทุกคน ทริปนี้มันจะจบลงแล้วอะ ยังไม่อยากกลับเลยอะ
เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็จบทริปแล้วนะ 8 วันทั้งหมด เดี๋ยวไว้จะสรุปทริปให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งติดตามได้ในช่อง Diary of Jang Jihoo นะคะ
และเที่ยวบินกลับนี้นะคะ เราก็ยังคงเดินทางกับ Korean Air เหมือนเดิมนะคะ ยิ่งเป็นช่วงที่แบบเดินเข้ามากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วมันยิ่งใจหายไปยิ่งกว่าเดิมอีกนะทุกคน ทริปนี้มันจบแล้วจริงๆเหรอ มันเป็นเวลาที่แบบเหมือนจะนานแต่มันก็ไม่นานเลยนะ
นี่ขากลับมีของเล่นนะฮะ กลับแล้วนะคะไทยแลนด์กลับมาในวันที่อากาศมันไม่เย็นแล้วอ่ะ ตอนนี้ 2:30แล้วนะคะ ก็ จบทริปอย่างสมบูรณ์แล้วจริงๆ ยังไงรอติดตาม recap ได้ในช่องนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Jihoo Vlog Trip ฤดูหนาว 2023 นี้ของเราเนาะก็เรียกว่าเป็นการกลับมาเที่ยวประเทศเกาหลี ครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายกันไปถึง 2 ปีเต็มในช่วงโควิดนะคะ กลับมาทั้งทีก็มาในช่วงฤดูหนาวแบบท้าลมหนาวกันสุดๆไปเลยนะ แน่นอนแหละกลับมานะเราก็ต้องไปเยี่ยมเยียนคนที่เรารู้จักนะกันนิดนึงนะคะไปในที่ที่เราเคยไปแต่ทริปนี้นะคะเราก็ได้ไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วยเหมือนกันนะเราได้ไปตะลุยกินที่ตลาดควางจังนะคะเราได้ไปกินที่นอยังจินนะคะแบบไม่เคยไปมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเยี่ยมเยียนแถมยังได้ไปเปิดประสบการณ์นะคะไปจิมจีบังนะ ไปที่ Hiker Ground นะคะโอ้โหมันมีความล้ำสมัยมากมายเต็มไปหมดเลยเนาะไปเที่ยวห้างนะคะนอกเมืองกันนิดหน่อยนะมาเที่ยวห้างในเมืองเดินท้าลมหนาวยามค่ำคืนดูแสงไฟที่จัตุรัสควางฮวามุนไปพักที่ฮันอกนะคะที่อยู่ในย่านบุกชนฮันอกเลยปกติเคยแต่ไปเที่ยวรอบนี้ได้ไปพักที่สำคัญคือได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกในเกาหลีและเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่ของนักร้องแต่เป็นของนักเต้นค่ะฟินสุดๆได้เจอคนที่เราชอบแบบตัวเป็นๆเนี่ยมันประทับใจสุดๆแบบนี้และที่สำคัญค่ะขาดไม่ได้เลยวันคริสต์มาสค่ะเรา plan มาอย่างดีเพื่อที่จะมาสัมผัสบรรยากาศนะแห่งความเป็นคริสต์มาสและที่สำคัญคือบรรยากาศเนี่ยเป็นใจให้เราสุดๆเลยเพราะเราได้เจอ White Christmas ค่ะทุกคนมีหิมะตกในวันคริสต์มาสแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะและในวันคริสต์มาสนี้เนี่ยเราก็ได้ไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นโบสถ์มยองดงไปเที่ยวที่อาณาจักรของลอตเต้โอ้โหไปเดินเล่นที่ซองซูนะคะแวะไปที่โรงเรียนสอนเต้น One Million Dance Studio เอาจริงเนี่ยก็ไปมาหลายที่อยู่เหมือนกันนะในระยะเวลาเพียงแค่ 8 วันเท่านั้นเองสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะตามรอยเรานะก็สามารถไปดูนะคะ vlog ตัวเต็มของเราได้เลยนะคะว่าเราไปบุกที่ไหนยังไงกันบ้างมีอะไรที่น่าสนใจรอคุณอยู่ก็สามารถติดตามรับชมได้ใน Jihoo Vlog Trip ฤดูหนาว 2023 กันค่ะและสำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในทริปหน้าจะเป็นทริปอะไรนั้นติดตามได้ในช่อง Diary of Jang Jihoo ค่ะ